สวัสดีจ้า วันนี้เราไปดื่มกาแฟลดพุงกันนะคะเพื่อนๆ
ค่ะเราก็จะมาชงกาแฟดำสูตร ควบคุมน้ำหนักกันนะคะเพื่อนๆ ด้วยส่วนผสมของซินนามอนนะคะ ซินนามอนหรือผงอบเชยของ ประเทศไทยนะคะ ยายแอ้วใส่ลงไปครึ่งช้อนชานะคะ และก็เติมน้ำร้อนจัดลงไปละลายผงซินนามอนนะคะ คนให้ละลายนะคะ คนให้ละลายแล้วก็เติมน้ำมันมะพร้าวสกัดเย็นนะคะ น้ำมันมะพร้าวสกัดเย็นปกติก็เป็นน้ำนะคะ แต่ อากาศช่วงนี้เริ่มจะเย็นนะคะ ก็เลย เป็นแบบนี้ ก็ ไม่มีอะไรนะคะ ไม่ได้เสียหาย ก็เติมลงไปแล้วก็คนให้เข้ากันนะคะเพื่อนๆ หลังจากนั้นเราก็ใส่กาแฟดำที่เราชงเอาไว้นะคะ เติมลงไปนะคะ ยังร้อนๆเหมือนกันค่ะกาแฟดำนะคะ เติมลงไปแล้วก็คนให้เข้ากันนะคะ เราก็จะได้กาแฟดำถ้วยโปรดนะคะ ในคลิปวิดีโอนี้นะคะ เราก็จะมาพูดถึงประโยชน์ของกาแฟดำและก็ส่วนผสมที่ใส่ลงไป2อย่างนี้นะคะ
ค่ะเพื่อนๆ วันนี้เราจะมารู้จักกาแฟดำกันนะคะ กาแฟดำนี้มีประโยชน์อะไรบ้างนะคะ กาแฟดำ อุดมไปด้วยสารต่อต้านอนุมูลอิสระนะคะเพื่อนๆ
ค่ะ เราจะทานอาหารว่างแล้วก็คุยไปด้วยนะคะเพื่อนๆ บ่าย 4 โมง เขาเรียกว่า ทีไทม์นั่นเองนะคะ
ค่ะ กาแฟดำช่วยกระตุ้นความทรงจำนะคะเพื่อนๆ และก็กาแฟดำนี้จะทำให้คุณฉลาดขึ้นนะคะ และก็มีประโยชน์อีกมากมายนะคะ ที่จะ กล่าวให้ฟัง เพื่อนๆจะได้หันมาดื่มกาแฟดำกันนะคะ สูตรกาแฟดำสูตรนี้ช่วยลดน้ำหนักด้วยนะคะ ลดพุงได้นำ <laughs> เพราะฉะนั้น น่าสนใจค่ะ ถึงไม่ได้ออกกำลังกาย 3 เดือนนะคะ น้ำหนักก็ไม่ขึ้น น้ำหนักบ่ขึ้น แต่ว่า ถ้าเราอยาก สวยนะคะ หุ่นฟิตหุ่น firm เนาะ ก็จังว่าแขนเนี่ย แขนขาเอวองค์นี่นะคะ ถ้าเราไม่ออกกำลังกายน่ะถึงน้ำหนักเราไม่ขึ้น กล้ามเนื้อมันก็ไม่กระชับนะคะ มันก็ไม่สวยนะคะ แต่ก่อนเนี่ยออกกำลังกายเสมอ กล้ามเนื้อทุกส่วนดีมากค่ะ แต่ตอนนี้ไม่ได้ออกกำลังกายบ่อยนะคะ เพราะว่า หนึ่งขี้คร้านสองอายุเยอะขึ้นเพิ่นก็ว่า จักใดก็ได้ดอกค่ะนะเนาะค่ะเนาะ ค่ะ บัดนี้เราก็จะไปกินกาแฟเนาะค่ะเนาะกาแฟที่ยายแอลชงเมื่อกี้ให้เพื่อนๆดูนะคะ ใส่ผงอบเชยนะคะ หรือ ground cinnamon เนาะ แล้วก็อัน น้ำมันมะพร้าวสกัดเย็นลงไป1ช้อนชานะคะ เมื่อกี้ แล้วก็กาแฟดำเนาะค่ะเนาะสิมาเว้าประโยชน์ ของ cinnamon ให้ฟังนะคะผง cinnamon นี้นะคะ มันมีประโยชน์มากมายนะคะ ที่แย่วจำได้ก็คือช่วยย่อยสลายไขมัน นะคะ ควบคุม ระดับ ไขมันในเลือดนะคะ อีกอย่างหนึ่งก็คือควบคุมคอเลสเตอรอลนะคะ ก็จะเป็นประโยชน์สำหรับคนที่เอามาชงนะคะ เอามาใส่ในกาแฟเพื่อช่วยควบคุมน้ำหนักด้วยนะคะเพื่อนๆ แย่ก็เพิ่งรู้นะคะ ไปหาข้อมูลมาเยอะมากแล้วก็ดื่มมาเป็น ใกล้จะ10 ปีแล้วมั้งคะ เนี่ยดื่มกาแฟดำนี่นะคะ เพราะว่าหลังจากที่ทราบว่า กาแฟใส่นมใส่ครีมใส่อะไรเมื่อก่อนน่ะ ที่เราชอบนะคะ ที่มันเป็นผงนะเขาเรียกอะไรนะ Coffee Mate นะคะ เมื่อก่อนเนี่ยชอบมาก ตอนนี้ไม่ได้ใส่เลยเลย กาแฟของยายแอลก็จะมีแค่ ผง cinnamon นะคะ ครึ่งช้อนชาแล้วก็น้ำมันมะพร้าวสกัดเย็น1ช้อนชานะคะ แล้วก็วันละ2ถ้วยนะคะ ตอนเช้านะคะ แล้วก็ ตอนบ่าย4 โมงนะคะ tea time ของประเทศอังกฤษ ค่ะ น้ำมันมะพร้าวนะคะ น้ำมันมะพร้าวสกัดเย็นก็คือ มีประโยชน์อะไรบ้างเนาะ หลักๆนะคะที่เอามาชงในกาแฟแก้วนี้ ก็เพราะว่ามันจะช่วยกระตุ้นการเผาผลาญไขมันในร่างกายของเรานั่นเองนะคะเพื่อนๆ แล้วก็อันที่สองช่วยกระตุ้นการทำงานของสมองนะคะทำให้ความจำดีนะคะ ความจำไม่เสื่อมเร็วไปกว่าอายุนั่นเองค่ะเพื่อนๆ กาแฟดำช่วยลดน้ำหนักนะคะ แน่นอนเพราะว่าเราไม่ได้ใส่ครีมลงไปในกาแฟนะคะ ก็ ดีอย่างนี้คือดื่มกาแฟดำนะคะ ช่วยควบคุมน้ำหนักของเราด้วยนะคะ ค่ะนี่ก็เป็นข้อมูลของกาแฟดำนะคะว่าเราควรจะดื่มกาแฟดำตอนไหนดีนะคะเพื่อนๆกาแฟดำ1ช้อนมีพลังงานแค่ 4-5 แคลอรี่เท่านั้นเองนะคะ แถมยังมีอานุภาพ เข้าไปทำให้ไขมันที่ทานเข้าไปนะคะ แตกตัวและสลายไป ไม่จับเป็นก้อนค่ะเพื่อนๆคงสงสัยแล้วนะคะว่า เราควรจะดื่มกาแฟดำในเวลาไหนดีใช่ไหมคะ ก็เวลาที่ดีที่สุดก็คือก่อนออกกำลังกายนะคะ ตอนเช้าเช้าๆนะดีมากๆเลยนะคะแล้วก็ หลังอาหารมื้อหลักนะคะ รับประทาน อาหารเสร็จแล้วนะคะดื่มกาแฟดำนะคะ ในอาหารมื้อหลักก็จะทำให้ช่วยย่อยอาหารแล้วก็ช่วยสลายไขมันนะคะไม่จับตัวกันเป็นก้อนนะคะเพื่อนๆ ค่ะการดื่มกาแฟดำนั้นนะคะ เราจะดื่มตอนที่เราทำงานก็ได้นะคะ ใช้จิบไปเรื่อยๆนะคะ จิบทีละน้อย จิบจิบ นะคะ ก็อย่าให้เกินวันละ3ถ้วยนะคะ ถ้วยแบบนี้แหละถ้วยกาแฟนี่แหละค่ะ เพราะว่าถ้าดื่มมากกว่านี้ก็จะไม่มีประโยชน์อันสูงสุดนะคะ ปกติยายแอ้วก็ดื่มแค่2ถ้วยต่อวันนะคะคือตอนเช้านะคะ แล้วก็ตอน 3 โมง 4 โมงเย็นเนี่ยค่ะเวลาทีไทม์นะคะของประเทศอังกฤษนะคะ คลิปนี้ก็หวังว่าคงจะเป็นประโยชน์แก่เพื่อนๆนะคะและน้องๆลูกๆหลานๆที่ กำลังควบคุมน้ำหนักนะคะ ดูยายแอ้วเป็นตัวอย่างนะคะยายแอ้วไม่อ้วนนะคะ <laughs> ยายแอ้วไม่อ้วนถึงบางทีจะละเลยการออกกำลังกายไปสัก 2-3 เดือนนะคะน้ำหนักก็ไม่ขึ้นนะคะคิดว่า เป็นเพราะกาแฟดำถ้วยนี้แหละค่ะ หวังว่าทุกคนคงจะแฮปปี้มีความสุขกับคลิปนี้นะคะเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ